สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบหนังสือที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ได้นะ Seven Habits of Highly Effective People ของ Stephen Covey คือถึงจะนานแล้วแต่แก่นมันยังใช้ได้ดีมาก เราจะมาลองย่อยๆดูนะครับว่ามีอะไรที่เราเอาไปปรับใช้ได้บ้าง หลักๆ เลยโคเวเขาบอกว่าความสำเร็จหรือชีวิตที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องโชคช่วยนะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่มันมาจากอุปนิสัยที่เราฝึกฝนได้ และ 7 ข้อนี้แหละ คือเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลย
ค่ะ เป็นเหมือนกรอบความคิดเลยเนอะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาสกัดแก่นสำคัญของแต่ละข้อ ให้แบบเข้าใจง่ายๆ เอาไปใช้ต่อได้ เริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ Be proactive อันนี้ไม่ใช่แค่บอกให้ขยันนะ
อืม ค่ะ
แต่มันคือการปรับ mindset เลยว่าชีวิตเราเราเลือกเอง รับผิดชอบ 100%ไม่ใช่รอให้ใครสั่งหรือรอให้สถานการณ์พาไป
คือเป็นคนคุมเกมเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ โคเวเขาให้แยกแยะระหว่าง circle of influence คือสิ่งที่เราคุมได้จริง ๆ
อืม
เช่นความคิดการกระทำของเรา
อือหือ
กับ circle of concern คือเรื่องที่เรากังวลแต่คุมไม่ได้ อย่างเศรษฐกิจ คนอื่นจะคิดยังไงพวกนี้
ค่ะ
ให้เราโฟกัสที่วงแรกก่อนเลย สิ่งที่เราทำได้
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราคุมชีวิตตัวเองได้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะคุมไปทางไหนล่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมไปที่อุปนิสัยที่ 2 begin with the end in mind
อ๋อ เริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ
ใช่ค่ะ คือต้องมีภาพสุดท้ายก่อนว่าอยากไปถึงจุดไหน ไม่งั้นเดี๋ยวจะ proactive ไปผิดทิศผิดทางได้
ครับครับ
โควีเขามีวิธีคิดที่ทรงพลังมากนะ คือให้ลองจินตนาการว่าวันสุดท้ายของชีวิตเราเนี่ย อยากให้คนจดจำเราว่าอย่างไง
โห ลึกซึ้งเลย
ใช่ค่ะ ภาพนั้นแหละคือปลายทางที่จะช่วยไกด์การตัดสินใจในแต่ละวันของเราให้มันตรงเป้ามากขึ้น
พอรู้แล้วว่าจะไปไหนต่อมาก็ต้องจัดการเรื่องเวลา การลงมือทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มาถึงอุปนิสัยที่ 3 put first things first ทำสิ่งที่สำคัญก่อน
อันนี้มีเครื่องมือที่คนพูดถึงเยอะมากตาราง 4 ช่อง
ใช่เลยเลย ไอ้ที่แบ่งตามด่วนกับสำคัญเนี่ย เด็ดมาก
ค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะไปติดอยู่ช่องหนึ่งคือด่วนและสำคัญ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อย
ใช่ หรือไม่ก็ไปเสียเวลากับช่อง 3 ช่อง 4 คือด่วนแต่ไม่สำคัญ หรือไม่ด่วนไม่สำคัญไปเลย
ๆ ครับ
แต่หัวใจจริง ๆ คือช่อง 2 ค่ะสำคัญแต่ไม่ด่วน
พวกวางแผนระยะยาว พัฒนาตัวเอง สร้างความสัมพันธ์ดีๆ อะไรพวกนี้
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราใช้เวลาในช่อง 2 เยอะ ๆ ปัญหาในช่อง 1 มันจะลดลงเอง ไม่ต้องวิ่งวุ่นดับไฟตลอดเวลา
เห็นภาพเลยครับ พอจัดการตัวเองดีขึ้นแล้ว 3 ข้อแรกนี้เหมือนเป็นเรื่องภายในตัวเราเนอะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าชัยชนะส่วนตน private victory
ทีนี้ก็ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบ้าง
ก็มาถึงอุปนิสัยที่ 4 Think Win-Win หรือคิดแบบชนะชนะ
อันนี้คลาสสิกเลย
คือมองหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ไม่ใช่คิดแต่จะเอาชนะอย่างเดียว หรือยอมเสียเปรียบเพื่อให้มันจบจบไป
เหมือนหาจุดร่วมที่ทุกคน happy
ใช่ค่ะ โควีบอกว่าถ้าหาจุด win-win ไม่ได้จริง ๆ นะ บางทีการ no deal คือไม่ตกลงกันเลย อาจจะดีกว่าในระยะยาวด้วยซ้ำ
เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้
ทำยากมากเหมือนกันนะ
ใช่เลย คือฟังเพื่อให้เข้าใจคนอื่นจริง ๆ ก่อน ไม่ใช่ฟังไปงั้นๆ รอจังหวะจะพูดเรื่องตัวเอง หรือรอจะแหยง
ต้องใช้ empathic listening คือฟังให้เข้าใจความรู้สึก เหตุผลมุมมองของเขาก่อน
พอเรารู้สึกว่าเราเก็ตเขาแล้วจริง ๆ ค่อยอธิบายมุมของเรา
ใช่ค่ะ พอทำแบบนั้นได้เนี่ย อีกฝ่ายจะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้นเยอะเลย
อือหือ แล้วพอมันมีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้ว มันก็จะนำไปสู่ข้อต่อไปได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ก็คืออุปนิสัยที่ 6 synergize การผนึกพลังสร้างสรรค์
อันนี้คือ1 plus 1 ได้มากกว่า 2 ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการเห็นคุณค่าของความแตกต่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิด ประสบการณ์ ความถนัด
เอาจุดแข็งของแต่ละคนมารวมกัน
ใช่ เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม เหมือนทีมที่ต้องมีคนหลาย ๆ แบบ มีทั้งคนคิด คนวางแผน คนลงมือทำ คนประสานงาน
ถ้าคิดเหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมด ก็อาจจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม
ถูกค่ะ ความแตกต่างนี่แหละ คือพลัง คือโอกาสในการ synergy
ๆ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ 7 อันนี้เหมือนเป็นฐานเลยนะ Sharpen the saw ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ
อุปมาเหมือนคนตัดไม้เนาะ ถ้าไม่หยุดลับเลื่อยบ้าง เลื่อยทื่อๆก็ตัดไม่เข้า
ใช่ครับ ตัวเราเองก็เหมือนกัน ต้องหมั่นดูแลพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ
โควีแบ่งเป็น4ด้านหลักๆ เลย คือร่างกาย
ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ พักผ่อนให้พอ
สติปัญญา
เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อ่านหนังสือ
สังคมและอารมณ์
การใส่ใจความสัมพันธ์ การช่วยเหลือผู้อื่น
และสุดท้ายคือจิตวิญญาณ
หาเวลาสงบสงบทำสมาธิ ทบทวนคุณค่าในใจ อะไรแบบนี้
ค่ะ การดูแลตัวเองทั้ง 4 ด้านนี้ จะทำให้เรามีพลัง มีประสิทธิภาพ ไปทำอุปนิสัยข้ออื่น ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง
เหมือนเป็นรากฐานให้ทุกอย่างแข็งแรง
ใช่เลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมนะคะ อุปนิสัย 1-3 เนี่ย เป็นเรื่องการจัดการตัวเองให้ดีก่อน เป็นชัยชนะส่วนตน
ครับ
พอเรายืนได้มั่นคงแล้ว อุปนิสัย 4-6 ก็คือการก้าวออกไปทำงานร่วมกับคนอื่น เป็นชัยชนะระหว่างบุคคล
อือหือ
ส่วนอุปนิสัยที่ 7 ก็คือการดูแลตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอ เป็นเหมือนการเติมพลังให้ทั้ง 6 ข้อแรกมันทำงานไปได้อย่างยั่งยืน
ทำให้เป็นคนที่มีประสิทธิภาพแบบรอบด้านจริงๆ
ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้ก่อนจะจากกันมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
นอกจาก 4 ด้านที่โคเว่พูดถึงในการลับเลื่อยเนี่ย คือร่างกาย สติปัญญา สังคมอารมณ์ และจิตวิญญาณ ลองคิดกันต่อดูไหมครับว่าสำหรับเป้าหมายหรือบริบทชีวิตของเราแต่ละคนในตอนนี้เนี่ย มันอาจจะมีกิจกรรมลับเลื่อยในด้านอื่น ๆ หรือแบบไหนอีกบ้าง ที่มันสำคัญเป็นพิเศษ หรือที่เราอาจจะเผลอลืมไปบ้าง
อืม น่าคิดต่อยอดเลยค่ะ
การหาตรงนี้เจออาจจะเป็นกุญแจสำคัญให้เราเติบโตต่อไปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ